สาม สอง หนึ่ง Record The Gadget Life นะครับ วันนี้เราจะพามาพบกับเคสใสตัวหนึ่ง ซึ่งเคสใสก่อนหน้านี้ที่ผมเคยใช้อะมันจะเป็นเคสใสเกรดธรรมดานะครับ ก็จะเป็นเกรดลักษณะนี้นะ เดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับ จะเป็นเกรดลักษณะนี้นะ ที่แบบเป็นเคสธรรมดาที่สั่งได้ตามแบบ Lazada Shopee แล้วเคสลักษณะนี้คือมันใช้งานได้ดีระดับหนึ่ง เพราะว่ากันกล้องอะไรพวกนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ แต่ว่าเคสลักษณะนี้คือเราจะต้องรอสั่งทาง Lazada Shopee แล้วก็รอเขามาส่ง หนึ่งวันถึงสองวัน ถ้ากรณีที่คุณต้องการจะใช้เคสด่วนหรือว่าซื้อมือถือมาแล้ว แล้วคุณเทรดเครื่องเก่าไปแล้ว คุณจำเป็นจะต้องซื้อเคสตัวหนึ่ง คราวนี้ซื้อเคสตัวหนึ่งเพื่อให้มือถือใช้งานได้ จะซื้อตัวไหนดี เพราะว่าหลายๆคนนะเลือกที่จะไม่ติดเคสติดฟิล์มณวันแรก ซึ่งปัญหาที่จะเกิดขึ้นมาก็คือ มือถือคุณจะเป็นรอย รอยนะที่เจอจากประสบการณ์ตรงนะครับ ก็คือหน้าจอ หน้าจอนะ มันจะเป็นรอย เป็น เป็นรอยแบบขนแมวนะ ถ้าไม่ติดฟิล์ม ส่วนเคสเนี่ย อา อาจจะมีการตกกระแทกได้ อันนี้ส่วนตัวผมก็เคยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ซื้อเคสซื้อฟิล์ม แล้วถ้าเกิดคุณต้องซื้อเคสใสตัวหนึ่ง ย้ำนะว่าคลิปนี้เป็นเคสใสก่อน เพราะว่าเคสตัวอื่นของ เอส ยี่สิบสาม ตัวเล็กเนี่ย ผมก็ยังหาในห้างไม่ได้ ผมเดินหาหลายร้านมากละ แล้วตัวนี้ทำไมเราถึงซื้อ อยากให้ดูราคานะ ให้ราคาเนี่ย ขอ ไม่มี ไม่มีราคาที่กล่อง อ่ะ สี่ร้อยเก้าสิบ อ่ะ ตัวนี้นะครับ ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อ Gizmo ซึ่งยี่ห้อเนี้ยส่วนตัวผมไม่รู้จักมาก่อน และคลิปนี้คือคลิปที่ผมซื้อมาใช้งานเอง ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ คือบอกเล่าคนเองเลย แล้วทำไมถึงซื้อยี่ห้อนี้ อย่างแรกเราก็ไปดูในท้องตลาด ผมก็จะคุ้นยี่ห้อตัว N นะ แล้วก็ยี่ห้อตัว H อ่า ยี่ห้ออื่นต่างๆมากมาย ซึ่งส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบเคสจีน บอกก่อนไม่ชอบเคสจีนที่เป็นแบรนด์จีนเข้ามา เพราะหนึ่งคือดีไซน์มันดูไม่สวย แล้วคราวนี้ เอส ยี่สิบสาม เราอะ มือถือเราอะค่อนข้างจะเป็นดีไซน์โค้งเนาะ ขอบมันจะโค้ง เยอะมากเนี่ย โค้งหมดเลย แล้วก็กล้องกลมๆ เพราะฉะนั้นการที่แบบเคสบางยี่ห้อชอบทำเหลี่ยมตรงเนี้ย หักมุมกันเหลี่ยมกันเหลี่ยม มันดูเป็นหุ่นยนต์ มันดูเป็น robotic มากๆ แล้วผมก็ไม่ค่อยถูกใจในการเห็นดีไซน์ แต่พอเห็นตัวนี้ชื่อว่ายี่ห้อ Gizmo นะครับ รุ่นอะไรเนี่ย Strong Protection รุ่นอะไรไม่รู้อะ เออ ก็ไม่ ไม่รู้จักมาก่อนนะกัน มันจะมีสองดีไซน์ พอดีผมก็ไปถามร้าน ถามร้านตู้ ถามร้านทุกร้านที่มีอยู่ในห้างนะครับ ห้างแถวฝั่งธนเนาะ ก็น่าจะรู้ว่าห้างอะไร แล้วก็พอเห็นดีไซน์ปุ๊บ เฮ้ย ผมไม่ชอบอยู่อย่างแรกที่เห็นแล้วไม่ชอบก็คือตรงนี้ ตรงยาง เพราะว่ายางมาเทแบบนี้มันจะเกิด คือยางมันจะเกิดรอยง่าย ง่ายกว่าตัวพลาสติก แล้วมันจะทิ้งรอยไว้ให้เห็น แต่ว่าตัวนี้ก็ ก็ละไว้แล้วกัน ก็ถือว่าอ่ะพอไหว แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดคือการทำปุ่มออกมาทำให้การกดตรงนี้มันง่ายขึ้น คือหลายๆรุ่นน่ะ ถ้าอย่างแบบเนี้ย ปุ่มอ่ะเขาจะเป็นปุ่มลักษณะแบบยางแบบนี้เราครอบไปที่ปุ่ม นะครับ ซึ่งอันนี้ก็ดีไหมมันก็ดีแต่ว่าบางทีมันลื่น แล้วก็พอลื่นปุ๊บบางทีมันกดยากอะไรบ้าง แต่ก็ก็โอเคนะ แต่พอเป็นลักษณะนี้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาถือแบบเนี้ยเนี่ยมันกดง่ายอ่ะคือแบบ เราหลับตาหรือว่าเราล้วงกระเป๋ากางเกงเรารู้ว่าไอ้ปุ่มนี้นะ สมมติว่ามีคนโทรเข้ามาผมกด เพื่อให้เสียงมันเงียบลงหรือไม่สั่น ผมก็จะกดขึ้นหรือลงเพื่อให้เสียงมันปิดลงไปได้ แต่ว่าสายก็ยังไม่ถูกตัด อันนี้ก็เป็นข้อดี แล้วก็ข้อดีที่สองคือพอเอามาใช้งานแล้วนะ เฮ้ยชอบ อันนี้พลาสติก พลาสติกผมยังไม่ได้ยังไม่ได้ลอกออกนะ ก็ ตรงขอบเนี้ยมันมีการเล่นเหลี่ยมของมุมชัดเจนมากๆเลยเห็นไหม มีการเล่นริ้ว นะครับ แล้วก็ตรงเนี้ยเหมือนมันจะไม่กันกล้องนะ แต่พอดูดีๆเนี่ยมันมีการเน้นมุมขึ้นมานิดหนึ่ง นะ อาจจะไม่กี่มิลก็จริง แต่ก็ยังไม่ทิ้งรายละเอียดตรงนี้นะครับ อันนี้ขอบคุณนะว่าดีไซน์ ดีไซน์มาดีคือตรงนี้ให้ให้หนาขึ้นมานิดนึง ทั้งสี่มุมเลยนะ แล้วพอใส่กับสีเขียวคือแบบ เฮ้ยมันได้อะคือสีเดิมมันสวยอยู่แล้วเนาะ ถ้าเราไปใส่เคสบางตัวเนี่ย มันจะทำให้ สีมัน drop ไป หรือถ้าคุณไปติดฟิล์มอะนะ ย้ำเลยนะ มือถือพวกสีด้าน ถ้าคุณไปติดฟิล์ม สีมันจะดึงชัดขึ้น มันจะหายจากความ frosty ของเนื้อไปเลย แนะนำว่าเอาเคสใสใส่ไปเลยว่าต้องเป็นเคสใสที่เป็น hard พี ซี ด้านหลังนะครับ อ่ะ นอกจากตัวขอบๆที่ผมชอบแล้วคือการจับถือ คือจับถือแล้วรู้สึกว่าคุณภาพยางของ Gizmo อ่ะมันไม่ได้แย่ คือมันเป็นยางเกรดดีเลยอ่ะ เนี่ยจับแล้ว สังเกตไหมว่ามันจะมีความแบบ ไม่ลื่น แล้วก็มีความแบบ เบรกนิ้วอยู่พอสมควรนะ เนี่ย ต่อมาคือมุมนะครับ พอจับนี้ปุ๊บมันไม่ลื่น แล้วก็ protection ตรงนี้ผมคิดว่าอาจจะไม่ดีมากอะไรมากมายก็เถอะ แต่ว่า มันก็ยังกันได้อยู่ตามชื่อที่เขาบอกว่าเป็นรุ่น protection นะครับ แล้วก็แบรนด์นี้เป็นของใครผมเลยดูด้านหลัง แบรนด์นี้ก็ผลิตในจีนนั่นแหละ ก็เข้าใจว่าจ้างผลิตนะครับ แต่ว่า คนจัดจำหน่ายก็คือเนี่ยบริษัทนี้เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นแบรนด์ที่เกิดมานานหรือยัง แต่ว่า เขาบอกเป็นแบรนด์ไทย แล้วก็ตามใบเสร็จเนี่ย ผมเห็นในใบเสร็จนะก็จะเป็นชื่อบริษัทของไทยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่แบบอยากจะหาเคสตัวหนึ่งผมคิดว่า ราคาตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ ฟังดูแล้วแพง ใช่ส่วนตัวผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันแพง แต่พอมาจับ ใช้งานหนึ่งวันแรกนะ ตอนแรกก็ทำใจแหละก่อนจ่ายเงิน พอใช้ปุ๊บ เฮ้ย เฮ้ยมันโอเค มันโอเคกว่า ที่จะไปซื้อเคสแบบ สองสามร้อย แล้วเป็นแบรนด์จีน แล้วพอจับปุ๊บ เฮ้ยยางมันแย่ เฮ้ยยางมันคมมันบาดมือ ปุ่มกดไม่สะดวกอะไรบ้าง แต่ว่าตัวนี้ สี่ร้อยเก้าสิบ ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวจบสำหรับใครหลายๆคนได้ที่เขาไม่ต้องการเคสแบบราคาหลักพัน ตัวนี้ก็เป็นทางเลือกที่ดีนะครับ หรือว่าใครที่ต้องการแบบเคสชั่วคราว ผมว่าตัวนี้ไม่แย่ แล้วก็ดูจากเนื้อเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเหลืองเร็วนะ เพราะว่า ลักษณะยางที่มันจะเหลืองเร็วนะ มันจะมีคุณลักษณะประมาณนี้ หนึ่งคือเป็นยางนิ่มๆนะครับ สองคือเป็นยางที่ อ่าไม่มีความใสในตัวมากนัก มันจะมีความเหลืองเร็ว คราวนี้ถ้าเกิดสมมติเป็นเคสแบบตระกูลใสๆเนี่ย เนี่ยยางลักษณะอย่างเงี้ย แบบนี้ ถ้ามันเหลืองขึ้นมาทำยังไง วิธีการแก้ผมเคยทำคลิปไปแล้วเนาะ ก็จะเป็นการใช้น้ำยาล้างจานช่วยล้างนะครับ เพื่อขจัดความมัน เพราะว่าตัวยางเองเนี่ย มันสามารถที่อมความมันอยู่ในตัวได้อยู่แล้ว และเมื่อมีคราบไขมันอะไรพวกนี้ มันก็จะทำให้มันเกิดการเหลืองขึ้นได้ หลายๆคนบอกว่าใช้ตัวยาม่วง ถามว่ายาม่วงแก้ไหม ผมคิดว่าไม่น่าแก้ แล้วก็หลายๆคนก็ใส่ยาม่วงเยอะเกินไป เคสใสก็กลายเป็นเคสม่วงโดยปริยาย ซึ่งมันก็ก็ไม่ใช่เนาะ อ่ะ อันนี้ก็ฝากเป็นทางเลือกแล้วครับสำหรับใครที่จะซื้อเคสใสตัวหนึ่งก็ยี่ห้อ Gizmo ก็ซื้อได้นะครับ เป็นแบรนด์ไทยด้วยนะ ก็ถือว่าช่วยคนไทยดีกว่าไปซื้อของต่างประเทศ แล้วเงินออกต่างประเทศหมด อย่างน้อยๆเนี่ยแบรนด์เนี้ย ก็เป็นเคสที่คนไทยสั่งผลิตมา แล้วก็ตีแบรนด์ตัวเองแล้วก็ขาย รายได้ก็เข้าประเทศไทยด้วยเนาะ ขอบคุณที่รับชม แล้วก็ถ้าเกิดมีคลิป อะไรใหม่ๆ หรือเคสใหม่ทางเลือกใหม่ของมือถือรุ่นใหม่ๆแบบนี้ ผมจะนำมาเสนอ เพราะว่า เอส ยี่สิบสาม จริงๆเนี่ย รุ่นของเคสที่มีให้เลือกในตลาดเนี่ยมันมีค่อนข้างจะน้อย แล้วก็ไม่ได้ใหญ่ ไม่ได้มีมากเท่ารุ่นพี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ